สวัสดีครับแม่เก๋
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้มาตามในทางแม่เก๋ต่อเนาะนะครับ
จ้า
เสียดายงวดว่าหันเนาะ
จ้า
เลข ได้มาทางไกลมาเนาะ
มาทางไกล
ก็ให้ยังก็
75 74
75 74เนาะ
โอ้ไป 74
ออก 72 ซ้ำ
อืม
เอาแก้มือไหมพี่น้องเนาะ มาเอาความฝันแม่เก๋นี่แหละล่าสุดนี่เพิ่นฝันไหมบ่ หาได้เป็นไทยหรือเป็นลาวมืออื่นก็ได้เนาะ
อ่า
มือมันได้ทั้งไทยทั้งลาว แต่ว่าแม่เก๋ให้ดีดีก็คือตามสุดท้ายนํเนาะ
จ้า
ก็ต้องค่อยเบิ่งกันไป วันนี้ก็มาเอาก่อน พอมี FC ขอมาว่าตามเมื่อกี้ให้แน่ซั่น เลยพากันมาตามกันเป็นตุ้ยที่เก่านั่นแหละนะครับ
จ้า จ้า
เป็นไงล่ะเมื่อกี้น้องปอนเขาวางได้ก็จับน้องปอนทีนึงนะงวดนี้
จ้า น้องปอนก็คือเก่าจ้ะ
ตัวใดเพิ่นบอกเนาะ
อ่า 435กับ65เพิ่น
435 กับ65
จ้ะ อ่า
อาการเขาหาเนี่ยเนาะ
จ้า
อันนี้คือเลขน้องปอนเด้อนะครับลงไปแล้วล่ะคลิปนึงเนาะ
จ้า จ้า
435อันนี้เพิ่นบอกก็ต้องงวดเด้อเนาะ
จ้า
เขาเว้าดูหลายเที่ยเด้อนะครับ
จ้า
แต่ว่าท่านถ่ายคลิปอยากให้ซื้อ
จ้า
ก็เลยลงหลายเที่ยอยู่ นะครับบ่ก็สิว่าห้อย ไปยิงเลขหาซี่เขาเจ้าว่าบ่แม่นเด้อนะครับ
บ่แม่นจ้ะให้ก่อนจ้ะ
อัน ให้แต่ต้องงวดเลยเนาะ
จ้ะ
แค่ว่าเขียนลงก็มีเด้แต่ว่าเขียนลงนำพ่อเพิ่นหรือนำลูกหรือนำแม่เก๋บ่มัน
จ้ะ
เอาวันนี้ก็มาตามฝันแม่เก๋ล่าสุด ก่อนหวยออกมื้อเนาะ
จ้ะ
แม่เก๋ฝันได้ครับเมื่อคืนน่ะ
เจ๊ฝัน ว่าย่างไปแล้วไปพ้อไอ้ เป็นโล่งๆแต่ว่าคนใส่ชุดดำเต็มเลยจ้ะเจ๊เลยย่างเข้าไปเป็นโลงศพ ใหญ่กับโลงศพเด็กน้อยอะเป็นสองโลง โลงศพเด็กน้อยกับโลงศพแม่เพิ่นว่าแม่ลูกตาย
เขาว่าแม่ลูกตาย
จ้ะ
เลขแม่ลูกนี่ยังเนาะบัดนี้เนาะ
เพิ่นว่าแม่ลูกตาย แล้วก็ย่าง นั่งฟังเทศน์นำเพิ่นน่ะจ้ะนั่งฟังเทศน์นำเพิ่นแล้วก็เอาน้ำออกมากินข้างนอก ฝันสั้นๆส่ำนี้ล่ะจ้ะก็ตื่น
ฝันหน่อยเนาะ โลงศพแต่เป็นโลงใหญ่โลงน้อย
อืม
ศพนี่คือเป็นแม่กับลูก
แต่เพิ่นว่าในงานจ้ะเพิ่นว่าแม่ลูกตาย
ต้องพิจารณาเด้อพี่น้องเขาว่าแม่ลูกนี่ตีเลขหยัง แม่นี่ก็ต้องนำ8เนาะ ว่า
มีสองศพก็
ตายกระสุนเนาะ
24บ่
มา24เนาะ
อืม
240
แล้วแต่ลูกพี่ตี
ลองตีเบิ่งพี่น้องผู้ใด มีความเข้าใจครับว่าแม่ลูกตายเนี่ย ตีเป็นตัวใดเนาะเลขแม่ลูกได้เกิน
โลงศพก็เป็น440เท่านั้นแหละ สองศพ ก็240คือหมอรวย
มาเนาะ
เอาส่ำนั้น <laughs> อ่า
เอา042เนาะ 042 240
24
042เนาะ
อ่า
จังซี่บ่
อ่า
142
แล้วแต่แหละ เก็บฟันส่ำนี้ล่ะ
เอาเป็นไทยกันแล้วกันเนาะ แต่ว่าหมอรวยยังมัก25เขาอยู่เด้
จ้ะเก๋ก็มักอยู่
25จะว่าอันกาดแดงไหม
อา
กาดแดงกับไฟไหม้บ้านเนาะ
จ้ะ
คลิปนี้ก็ยังคิดว่า เป็นไทยเด้อนะครับเนาะจอซื่อดอกก็เลยสิเขียนให้เป็นไทยลาวเนาะ
อืม
หรือพี่น้องอีกซื้อฮานอยก็เลยแต่เนาะมาแลง04 42 20เนาะ
อืม
ตัวตามด้วยเนี่ย ยังตามอยู่ด้วยนะครับ25
จ้ะ
52เนาะ แล้วก็183เนาะ ยังตามเป็นรัฐบาลไทยเขา อันนี้ฝันไม่ล่าสุด
อยู่ข้างใต้ 2552
ตาม เพิ่นก็เพราะว่าเลขฝันนี่เขาลงเป็นไทยเนาะ
จ้ะ
เลข2552เนี่ย
2 2
แล้วก็เลขไฟไหม้บ้าน183แม่นบ่
อืม
183
ยังคิดว่าฝันนี่เป็นเลขไทยแล้วผมคิดว่านะ ระวังดี2552ตลอดเทียเนาะ แต่ว่าฝันใหม่ล่าสุดเนี่ยคือนี่แหละ โลกสองโลกมันแม่ลูก
จ้ะเพิ่นบอกว่าแม่ลูกตาย
ลูกแม่ลูกเอ๊ะแต่เนาะแม่ลูกนี่เนาะ
แม่ลูก
คิดว่ากันเนี่ย เมียก็สิเป็นน้ำแปดวะ81คือเก่าตัวไอ้ตีเนาะ ลูกเป็นหนึ่งวะ
เจ้า
ลูกเป็นเด็กน้อยวะ
เบิ่งทำนายฝันจ้ะลงหน่อย
ลูกน้อยเลยเนาะ น้อยก็เป็นหนึ่งแล้วเนาะ41กันว่า41 41ก็มีไปเนี่ย
41 41มีหลายคลิปแล้ว
ว่าไม่ตัวเกมไหมล่ะสุดนี้ป่ะ ว่ามีเลยเนาะ
41มีหลายใบอยู่
ว่าไม่ใช่ว่าเลขไทยนะ
ยัง
เอา41กันนั่นเนาะ41นั่นเลยนะครับเนาะ ลงหน่อยลงไง ลงไงก็เป็น4ลงหน่อยเป็นหนึ่งตัว เพราะว่าหน่อยคือหนึ่งเนี่ย ฝากไปเด้อนะครับตามนี้แหละน้องเป็นตุ้ยเนาะ
อืม
เอานะครับมาตามแนวทางเมื่อกี้ให้เราเด้อนะครับฝัน ล่าสุดนะครับฝันว่า ไปเห็นลาดกว้างวะ
อา
เห็นลาดกว้างแล้วเห็นโลงศพ
อืม
โลงศพเมียกับลูกโลงไงกับโลงน้อย
จ้ะ
นะครับ ในงานมีพระสวดพร้อมเมื่อกี้ก็
มีพระจ้ะ นั่งฟังพระสวด
แล้วก็กินน้ำในงานเนาะ
เออกินบ่ได้
เอากินนอกงาน
ต้องเอาออกมาข้างนอก
นะครับ เมื่อกี้ได้ว่าพากันตีว่าเป็น 4042แล้วก็ตัดให้04
จ้ะ
42แล้วก็20โลกน้อยก็เลยตี41นำนะครับก็ตามนี้ ส่วนเลขตามยังขึ้นมากอยู่ก็เลขที่ว่า ไฟไหม้บ้านเขาเจ้า
จ้ะ
183กับเลข อันการรวมรุ่น
จ้ะ
2552เนาะ ครับก็ตามนี้เด้อนะครับเรื่องเมื่อกี้นะครับยังตามรัฐบาลไทยคือเก่าเด้อนะครับ พี่น้องมักฝันใหม่ล่าสุด ก็สามารถซื้อฮานอยได้หรือซื้อลาวอื่นก็ได้ หรือจะโดดไปไทยเลยก็ได้เนาะ เอาให้โชคให้มันสำหรับในทางเมื่อกี้เด้อนะครับ เดี๋ยวแม่บัวตามกันนะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
FC ขอมาเลยแม่บัวเด้อนะครับ แม่บัวเพิ่นว่าให้มื้อสุดท้าย
จ้ะ
เพิ่นสิบ่ให้ก่อน
จ้ะเพิ่นว่าเพิ่นย้านเลขเพิ่นเคลื่อน
เพิ่นย้านเลยเพิ่นเคลื่อนเนาะให้เพิ่นซื้อก่อน
จ้ะ
เพิ่นซื้อก่อนเพิ่
ความหมายเพิ่น
นจั่งสิให้ลอกการบ้าน
จั่งค่อยสิให้ลอกการบ้าน
<laughs> เอาธรรมดาเนาะใช้เพิ่นเนาะ
แม่นอยู่
จ้ะ
เพิ่นให้จังได๋เฮาก็เดี๋ยวสั่นตัว
ห่าลางคนก็สิคลำย้านเลขเคลื่อนหลายคนก็คลำแบบนี้ล่ะ
ครับก็เรื่องปกติดอกนะครับ แต่ละคนบ่คือกัน จังหมอรวยเนี่ยก็ห้วย
บ่ย้านติ
<laughs> บอกเขาแล้วแต่ว่าเขาบ่เข้าเรียกนึงเนาะ ความฝัน
FC บอกให้ตามนี่
FC บอกให้ตาม
ซื้อตามเพิ่นบ่ <laughs> เมื่อวานเมื่องวดที่แล้วซื้อตามเพิ่นบ่64
ฮะ อ๋อ
46
ก็มีผู้ซื้อมือเพิ่นเบิ่งอยู่ดอก
FC บอก
พวก FC เนี่ยเขาเจ้าจะเป็นสิทำไมตุเกะเขาเจ้าสิเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ก่อนเด้
จ้ะ
ถ้าไม่เกะนี่เข้าต่อกันบ่ เข้าต่อเนื่องกันบ่สินะให้เมื่อเขาต่อเนื่องกันงวด2งวด3งวดไปนี่เขาเจ้าจะลงทุนเด้
อา อา จ้ะ
วันหนึ่ง2งวดสินะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
เขาเจ้าให้เทียเดียวเขาเจ้าก็ทันลงทุนเด้
เขาเจ้าสิมาเปรียบเทียบกันติ
จ้ะ
เพราะเขาเจ้าก็ต้องการความมั่นใจไหมในการลงทุนไหม
หลายๆคนใส่กัน
จ้ะ
มันไม่ให้ทีเดียวซื้อเลยเด้หน่อยคนนี่เห็นซื้อเนาะ
ค่ะ
นอกจากฝันดีดีเด้ฝัน เขาเจ้ามักน้ำเดียวเจ้าจึงลงทุนเที่ยวแรกเนาะ บางคนมันก็ชอบเมื่อละเห็นพอว่างวดแล้วของแม่บัวนี่เขา3ตัวเด้3ตัวต้น
จ้ะ จ้ะ
งวดว่านี่เขา2ตัว
จ้ะ
นะครับ ก็เลยเขาเจ้าก็ซ่อมมาแล้ว2งวดเขาจะถามไว้นะครับ
อา
มันต่อไปให้มันหน่อยตัวก็เยอะ เขามานั่งเขาอยากลงทุนเนาะนะครับ
จ้ะ
คือเฮานี่ล่ะไอ้
เพิ่นให้ลอกการบ้านมื้อสุดท้าย
บางคน
แล้วจะตามให้
เพิ่นก็แม่นนะครับครั้งแรกก็แม่นเลยก็มีนะเข้าไปตามเนาะไม่กี่ปีเนาะ
ค่ะ
บางครั้งก็เว้นก็มีเนาะ ส่วนใหญ่ก็พยายามหาถ้าคนฟันแม่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดจังใดนั่นใดจังซั่นเนาะ
ค่ะ
เอาก็ลองเที่ยวสำหรับคนฝันไม่กี่ล่าสุดเด้อนะครับ ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะแม่ตุ้ยพ่อเราได้บ่
ฝันเห็นโลง
เอาลองมาดู
โลงศพ
แม่ตุ้ยมีบทบาทนำเนี่ย
นั่งนอนเลย
นางเงางอนเด้อว่าได้เด้นะครับเรียนต้องเรียนมันแตกเด้อ
อ๋อ เอาอันน้าเก๋เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเห็นโลงศพโลงศพนี่เป็นโลงศพแม่กับลูกว่าซั่น เพิ่นก็ว่าเพิ่นตี0 042เพิ่นมักเพิ่นเลยอั่นตีให้ จับคู่ก็04 42 20 41บัดนี้มีเลขตามที่ว่าฝันงวดก่อนเนาะฝันว่า ฝันอีหยังนี่ไฟไหม้บ้านบ่
ไฟไหม้บ้าน
ไฟไหม้บ้านกับอั่น
กาดเรื่องรุ่นเนาะ
กับการ์ดร่วมรุ่นเพิ่นเพิ่นก็เกิดพ.ศ.
2525 เพิ่นก็ 2552 แล้วก็บ้านเลขที่ อ่ะ
เขาว่าบ่แม่น เขาบ่แม่น มันแต่ว่าของเรามัน 2525
2525
เขาเอามาให้นั่น 2552
2552
มันก็เลยบ่แม่น บ่แม่นของเพิ่นนั่นน่ะ
บ่แม่น
บัดนี้อันไฟไหม้บ้านนั่นบ้านเลขที่ 183 เนาะ
ครับ ไปตามคือเก่าเด้อนะครับ
แค่นี้ค่ะ อันนี้เป็นเลขตาม
โชคให้หมานเด้อนะครับ ผู้ใดมักฝันใหม่ล่าสุดก็เอาฝันล่าสุด
ค่ะ
ผู้ใดมักฝันเก่าก็ฝันเก่าเด้อนะครับ มีแค่นี้เนาะ
ค่ะ
รัฐบาลไทยเด้อ อาจจะเป็นลาวอื่นก็ได้ ขอให้โชคให้หมานนำแม่เก๋เด้อนะครับ ให้มายากสุดวิสัย ก็สิมาตามให้โค้งสุดท้ายเนาะแม่เก๋เนาะ
จ้ะ
หรือพี่น้องอยากให้หมอหรือมาตามก็คอมเมนต์มาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าโอ้ยเบื่อหน่ายแล้วบ่ต้องมาตามดอก อื่นก็ได้ คอมเมนต์เข้ามาคือกัน
คอมเมนต์บอกว่าแบบนี้
คอมเมนต์บอกกัน
อาจสิบ่มาเอาเลขแม่นั่นติ แม่บัวติ
มา
เขาเจ้าอยากได้
ก็เว้าหยอกเอฟซีซื่อนี่แหละฮะ
เห็น
เอฟซีวางเลย
เป็นคอมเมนต์ตะหลายมื้อแล้ววะ
เบื่อบ่
เบื่อบ่เข้ามานะ
ยัง ยังเบิ่ง ยังเสียง
เอาเสียง ว้าย บ่ได้ดอกแม่เก๋ ก็เบื่อแล้วว่า เออ สิได้ว่านะ
ก็บ่ต้องมา
เขาเจ้าบ่เบื่อดอก เพราะว่าถ่ายลงบ่ได้ก็เบิ่งดีอยู่นะ
เบิ่งดีแม่เก๋ก็ได้นะ เรียกเพิ่นก็ลอยไปทางฮานอยทางลาวเนาะ นะครับ มันก็คือว่าล่ะ เพิ่นก็อยากมันออกลาวพัฒนาล่ะ มันต้องออก
มันออก
มันออกแนวอื่นก็มีกันเนาะ
อัน 20 เมื่อวานนี่ออกลาวสตาร์
ออกได้ทุกอย่าง
ออกลาวอยู่
ครับ ออกลาวอยู่ มันเป็นลาวอื่นเนาะ
ลาวแต่ว่าเป็นลาวสตาร์
ออกลาวอยู่
บ่แม่นลาวพัฒนา
ขอบคุณแม่เก๋หลายเด้อนะครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ